อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ตะกาย เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้อยู่กับเจ้า KubotaL สี่ เจ็ดศูนย์แปด เทอร์โบ ของคุณอานนท์ขาเหล็กครับ แม่ได้เกือบใหม่ ปีนี้โอตานิทั้งสี่กิ่งครับ มากับพันห้าใบยี่สิบสองนิ้วครับ ซี ซี ที Pro ของบริษัท จะเรือนชัยแทรกเตอร์ ถอยหลังไฮสามครับแต่นิ่งมากครับรอบเกียร์สามนี่ โอ้ถอยหลังเก็บงานเกียร์สามเนียนกริบครับผม อ่ะ เคียงคู่กับเจ้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี พี ใหญ่ แอล ห้าสิบ จอดเติมน้ำมัน อ่ะถอยหลังไปเก็บครับให้เจ้า สี่เจ็ด เป็นคนเก็บงาน โอ้เนียนมาก จงห้อยไว้แน่อาจารย์ จงห้อยไว้แน่นี่ เขาสิถามหาคนเฮ็ดจงห้อยไว้นี่ พ่อแล้ว งามเหรอ อ่ะถอยเกียร์สามเหมือนเดิม นั่นแล้ว ต่อด่ากันไว้ปานแมงเมาบาน เฮ็ดคู่ไปสูงๆอาจารย์ จังไดมันก็บ่ไหลออกคันบ่เต็ม
เพราะว่าสิครั้งไปเพียงเดียวน่า
เออ
กลัวแท้
โอ้
เย็บลูก
ไล่รอบเนี่ยไล่รอบเนี่ย โอ้เสียงนี่ฟาดดีขนาด วู้มีแต่ขั้นโกโก้เว้ย
นั่ง
เนี่ย หอยหางแล้วพร้อมสิเมื่อที่สัน
เดี๋ยวคืนที่มันไอ้พวกเขาเกียนอะไร โอ้ได้กระบอกนึงเอา
หอนเอาขึ้นมาทันที สามหกกระจวดด้วยกันเว้ย
ได้
โอ้ยอุตส่าห์ภาคว่ารอบยานจักพันไปปลายนี่แล้ววะ
โอ้
บ่ได้ยินหดเสียงเนาะ โอ้
สองพันสองพันเอ็ดสองพันสอง แล้วแต่นั้นถ้าพื้นแห้งกับเหยียบสองพันสี่สองพันห้าแนว
นิ่มคักเว้ย
อันนั้นแห้ง สองพันเอ็ดสองพันสองแบบเหยียบ
แต่ว่าอานนท์รอบศูนย์
มีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ารถบ่มีเสียง โอ้เต็มรถอยู่บ่เท่า
เราลงมา
นั่น
เก่งนะ
โอ้
เอาเราถึง
หลันก็ไม่ล่าเดี๋ยว หลันกันก็ไม่ล่าแล้วตอนนี้ไง
เฮ้ยไม่บางไงเราขึ้นได้ก็เมียเราแน่นอนแต่ว่า
หาผมมาเจอเนี่ยโพสขายอยู่
ไม่ยังล่ะ
เทอร์โบ มันบ่ทนลูกปืนแห้งโพด
มันแรงหลาย มันเกินบ่มันเกินรอบบ่
ซ้อมปีละสองเที่ยน่ะขั้นน่ะ
รถแรงก็เป็นธรรมดาละเว้ย
อุ้ยห่อนบ่ โอ้เตียนเสื่อมแข็งเท่ให้เลยวะ
เอาอยู่น้ำมันเบอร์สี่ศูนย์
โอ้ยอมยอมละ
ดอกมั้ง
ตอนเราพงมาดูดกลเอาอยู่นี่ก็ไปถมหัน
เขาเขาเอาดินไปเฮ็ดหยังกัน
มันก็เลยหุงอยู่นี่บาด
ต้องลองไหม
น้ำต่ำนี่จะมาบส่วน
มันก็เลยหุงอยู่นี่ หมองนี้มันก็บ่ถึงมันบ่ได้เกาเบิดให้
โอ้ น้ำมันเบอร์สี่ศูนย์
มันบ่จักระดับดอกครับบ่เบิดเกาเบิดให้
แก้เมื่อย
นี่แหละน้ำเที่ยงมัน คันมันมีแนวมันบ่เที่ยง
เบิดลิดผมเบิดลิดอิ่มมันเศร้าอิ่มอยู่
ที่เริ่มแย่งเวียนแล้ว
นั่น
เอ้า
นั่งมันก็ได้เป็นนายแบบกันน่ะสิถ่ายรูป
ไว้ก็ไอ้แม่นมันสี่เหลี่ยมปานนี้เวีย รับประกันสองปีมันแย่งแว่นเลยต้นนี้
ถ้าใส่ตะดนนี่ใครเลยเนาะ
จากฐานขี้เมียงห้อมเหลี่ยมเลยว่า
มันจัง มันจังบ่ขึ้นสนิมว่ะนี่มันขึ้นสนิมนี่เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่
โลเลไปให้เถอะเขียแต่ง <laughs> ยังได้บ่ผ่านเขียแล้วทั้งทั้งหินแหม มันบ่ไปไม่จานหัวทิ่มลง กวดไปลิดไปลั่นเขาล่อก็ได้หัว มื้อนั้นเลยแวะไปเบิ่งโอ้ยมันก็บ่ไปดีแล้วเนี่ย มันหลุด
มันบ่ได้เรียนมันคือหยังมันคือเก่า
อืมมันหมดไปละสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเด้นั่น
มอง โอ้มันทั้งกินทั้งขางเนาะ นี่ตัวนี้ยังเป็นห้อมมันนั่นห้องมันอยู่
ถือกหน้าขี่รถเกี่ยวโอ้ย ตีนเผาแตกไข่อยู่เคียงในบ่แตก ตีนพังเอาอีก เบียนหน้า
เขียนตัวใดก็ยิน
ห้อง
พี่เด้
เอ้า
ขี้มูกย่อย <laughs> พี่
เขียนมึงตอนไหน
โอ้ยเปลี่ยนในทีละข้าว แม่มีหยังล่ะ
เจ้าคางนี่นี่
สอง
โอ้โห
งัดง่าของตอกม่วงที่แห้งไหล
เบ้ามันอันนี้บ่ เบ้ามันหลวมบ่
คือบอกปืนรวมอยู่
เสื้อมันหลวม
ใส่ลูกปืนเข้าไปคันคันดินตักแรกตักแรกน้อยเดียวนะอ้าวโลดเด้ข้าวเดียว
เสื้อผ้าลูกปืน เอาเผานอนหยังกอกเล็กกอกเล็กอยู่แม่เหงือกเบิ่งเมื่อวานเอ้า
<laughs>
นี่บ่หลุดออกซิมื้อเนี่ยนี่วะ ปืนแตกอีเสียเมื่อวานนี่วะ กดร้อยหมื่นโยกเบิ่ง
โอ้
กึกกักกึกกักกึกกักอยู่อ๋อมันยังสิคูๆอีกเนาะว่ะไว้ฝ่าเฮ็ดพอท้อว่ะ
มีการ
แต่ว่า น้ำมันสิ้นเผานอนคือบ่ซึมว่ะหันหลวมมันก็หลวมแฮงอีหลี ทั้งสองข้าง
ตัวนี้มอง ดินพยค่ำนี่เกียนกับ ไปมาดึกๆโอบอยู่ข้างในอยู่ เอ้าคือเป็นอิหยังคือเปียกๆวะไปซองมึงโอ้ยหามึงเอาไปล้าง
มันบ่ได้รั่วดอกว่ามันมันหลายผลแล้วคือมันไหลออก
แม่นนี่ดอกมันไหลเบิดมันก็เซาตัว
มันหมดมันก็
แม่นแล้ว
เออ
มันถึงระดับมันก็เซาไหล
ไม่มันก็เศร้า
เฮือสิเฮ็ดแบบ น้ำวนขึ้นมาไว้เทิงเฮ็ดพักใหญ่ไว้เทิง
เออคือบ่ใส่แบบเฮ็ดแบบอัดเจลบีซิเลย
เขาว่าน้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบเด้บ่มีหัวเด้นั่น
มันก็สิบ่ได้ขาย มันสิบ่ได้ขายสิ้นมานี่ว่า
แม่นแล้ว
แบบอัดเจลบีซิเลย
บ่แล้วมันก็สิ
โอ้ยจระบีมันก็สิ
แต่ว่าก็ใส่น้ำมันมันคราวเดียวมันก็ดำนี่เอ้าก็ดำไวแท้วะ
เหนียวหั่นติ
นี่ใส่ได้สองอาทิตย์นี่เปลี่ยงเวิ้งนี่ว่ามันขี้หยังโลด
เอ้า
บ่ได้ล้างมันแล้ว ของเปล่งออกก็ใส่โลดแหม
ก็ล้าง
มันก็สิ
ล้างหรือล้างลื้อออกมา ยกใส่บัง
ติดอยู่คานมันมันก็สิ
เปลี่ยนอันนั้น
น้อยซำบ่บ่ได้บ่ได้ถูออก
ล้างเช็ดออก จั๊วะเลยว่ามันเบิกศูนย์มา คราวเดียวดำ
ตามจริงบ่นั่นนี่เนาะ
ถ้าได้ปีหนึ่งฤดูหนึ่งจังมาเปล่งนี่อู้ยจนบ่ไหล
มันบ่เป็นนั่น มันบ่คือน้ำมันเครื่อง
บ่ให้มันลื้อก็ดำ คราวเดียวก็ดำ ตอนนั้นลื้อเปลี่ยนเพลาตั้งก็มันยังใช้บ่ทันได้เร่งพอปานใดซ้ำยังดำปื้อๆแต่ว่าไปปลดเอ้ยไปเอาอยู่รถเกี่ยวได้หรอว่าน้ำมันเก่ารถเกี่ยวเปลี่ยนเอา
ดีคือเก่าเลยเว้ยเขาบ่ให้ใช้ของใหม่ดอกมันดำคือเก่า ให้ใช้ของเก่าอยู่ล่ะ
แม่นจิลบีบ่ยัดลงหั่นเฮ็ดหัวเสียมเฮ็ด
หัวอัดจระบีไว้ซั่นบ่เฮ้ยยิงโลด
บ่แล้วอันขันนั่นหูนั่นออกตาบเกี่ยวใส่หัวจิลบีอัดเข้าหม้องจุกเติมมัน
โอ้ยมันก็สิโพดไปพอ
บ่เงียบเป็นหยังวะเอ้ยบ่มีดังแล้ว
โอ้มันยับลงเอียงอยู่อย่างนี้
นะ
โอ้ยเกิดมัน
โอ้ยมันลงฮอดดินก็เซาเลยเว้ย
บ่มันเป็นระบบมันไว้วางใจให้
เป็น อัตโนมัติเดะนี่
ค่อยไหลลงห้านาทีคือมันสิฮอดพื้นปั๊บโลด
เฮ็ด